ปราสาทฮูสกา ประตูสู่ขุมนรก ในเงามืดของป่าลึกแห่งโบฮีเมีย ดินแดนที่ตำนานเก่าแก่ยังคงหายใจอยู่ มีปราสาทหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ปราสาทฮูสกา ปราสาทหลังนี้ไม่ได้ยืนหยัดเพื่อบอกเล่าเรื่องราวแห่งชัยชนะหรือความรุ่งโรจน์ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ที่น่าขนลุกเพียงหนึ่งเดียว กักขัง บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่บนโลกนี้ไว้เบื้องล่าง ปราสาทฮูสกาถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม แต่กลับขัดแย้งกับหลักการสร้างป้อมปราการทุกข้อ มันไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้เส้นทางการค้า ไม่มีแหล่งน้ำ ไม่ได้อยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญใดๆ ที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้นคือ โครงสร้างการป้องกันส่วนใหญ่ของมัน ไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือป้อมปราการ กลับถูกสร้างให้หันหน้าเข้าหาลานกลางปราสาท คำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครที่ปราสาทแห่งนี้ต้องการป้องกัน แต่เป็นอะไรที่มันต้องการจะกักขังไว้ภายในต่างหาก เมื่อมองจากภายนอก ผนังปราสาทเต็มไปด้วยช่องหน้าต่าง แต่เมื่อเข้าไปใกล้จะพบว่าส่วนใหญ่เป็นเพียงภาพวาดลวงตา ภายในปราศจากร่องรอยของความหรูหรา ไม่มีห้องครัวใหญ่โตหรือโถงจัดเลี้ยงโออา มีเพียงโครงสร้างหินอันเย็นเยียบและว่างเปล่า ราวกับมาที่ของมันไม่ใช่เพื่อการอยู่อาศัย แต่เป็นกรงขัง ตำนานเล่าว่า ก่อนที่ปราสาทจะถูกสร้างขึ้น ณ ที่นั้นเคยเป็นหลุมลึกไร้ก้น ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นประตูเชื่อมตรงสู่นรก ในยามรัตติกาล เสียงโหยหวนจะดังสะท้อนออกมา พร้อมกับการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตน่าสยดสยอง พวกมันมีรูปร่างกึ่งคนกึ่งสัตว์ ปีกสีดำทมิฬ และดวงตาแดงก่ำดังถ่านไฟ ออกอาละวาดไล่ฆ่าผู้คน และลากปศุสัตว์ลงสู่หลุมมรณะนั้น ความหวาดกลัวแผ่ขยายไปทั่ว จนกระทั่งเดอยุคผู้ปกครองโบฮีเมียในยุคนั้น ตัดสินใจว่าต้องปิดตายประตูอเวจีนี้ให้สิ้นซาก แต่ก่อนที่จะลงมือ เขาได้ทำการทดลองอันน่าสะพรึงกลัวขึ้น มีการยื่นข้อเสนอแก่นักโทษประหารคนหนึ่ง หากเขายอมถูกหย่อนลงไปในหลุม แล้วกลับขึ้นมารายงานได้ว่าข้างล่างมีอะไร เขาจะได้รับอิสรภาพ นักโทษผู้สิ้นหวังจึงยอมตกลง ทหารเริ่มหย่อนเชือกที่ผูกติดกับร่างของเขาลงสู่ความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด เวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่ ความเงียบงันถูกฉีกกระชากด้วยเสียงกรีดร้อง มันไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา แต่เป็นเสียงโหยหวนที่แฝงความหวาดกลัวจนเสียสติ ดังกังวานสะท้อนขึ้นมาจากความมืดเบื้องล่าง พวกทหารรีบดึงเชือกขึ้นมาทันที ภาพที่ปรากฏต่อหน้าทำให้ทุกคนตกตะลึง ชายหนุ่มที่เพิ่งถูกหย่อนลงไปเมื่อไม่กี่นาที บัดนี้กลับมีสภาพราวกับเวลาได้พรากชีวิตเขาไปหลายสิบปีในชั่วพริบตา เส้นผมของเขากลายเป็นสีขาวโพลนราวหิมะ ใบหน้าเหี่ยวย่น ดวงตาเบิกโพลงด้วยภาพสยองที่ยังคงติดอยู่ในนั้น เขาเสียสติไปโดยสมบูรณ์ พร่ำเพ้อถึงใบหน้าที่บิดเบือนของปีศาจและอสุรกายมีปีก ก่อนที่จะเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมา หลังเหตุการณ์นั้น เดยุคไม่ลังเลอีกต่อไป เขาสั่งให้สร้างโบสถ์น้อยขึ้น เพื่อครอบปากหลุมนรกนั้นไว้โดยตรง ผนังโบสถ์ถูกประดับด้วยภาพเฟรสโกที่ประหลาดตลาด เป็นภาพการต่อสู้ระหว่างทูตสวรรค์กับปีศาจ และที่น่าขนลุกคือภาพของนักธนูมือซ้าย ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจ จากนั้นจึงสร้างตัวปราสาทที่แข็งแกร่งล้อมรอบโบสถ์ไว้อีกชั้น เพื่อเป็นปราการซ้อนปราการ กักขังความชั่วร้ายไว้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาล กาลเวลาผ่านไป แต่ความน่าสะพรึงกลัวของฮูสกายังไม่สิ้นสุด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพนาซีนำโดยไฮริช ฮิมเลอร์ ผู้หลงใหลในศาสตร์มืด ได้เข้ายึดปราสาทแห่งนี้ ว่ากันว่าภารกิจของพวกเขาณที่นี้ ไม่ใช่การทหาร แต่เป็นการไขว่คว้าพลังจากศาสตร์มืด ฮิมเลอร์เชื่อว่า ประตูสู่นรกไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นประตูมิติสู่ขุมพลังที่สามารถจะเปลี่ยนผลของสงครามได้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพวกเขาทำอะไรกันแน่หลังกำแพงหิน แต่เมื่อสงครามสิ้นสุด มีผู้พบโครงสดุกของทหารนาซีหลายคน ถูกสังหารอย่างโหดร้าย อยู่ภายในห้องที่ถูกปิดตายจากด้านใน แม้ในทุกวันนี้ ผู้มาเยือนปราสาทฮูสกาต่างรายงานถึงปรากฏการณ์ลี้ลับไม่ต่างจากในอดีต เสียงฝีเท้าไร้เจ้าของ เสียงเดินลากเท้าไปมาบนชั้นบนที่ว่างเปล่า เสียงคร่ำครวญจากโบสถ์ เสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังแว่วมาจากใจกลางของปราสาท เงามืดไร้ร่าง ผู้คนมากมายอ้างว่าเห็นเงามืดของอัศวินไร้หัว หรือร่างของหญิงสาวในชุดโบราณที่ปรากฏตัวขึ้น ก่อนจะเลือนหายไป และเสียงข่วนจากใต้พื้นหิน และที่น่ากลัวที่สุดคือ เสียงที่เหมือนกรงเล็บกำลังขูดขีดอยู่ใต้พื้นหินของโบสถ์น้อยนั้น ราวกับว่าบางสิ่งยังคงพยายามขุดตัวเองออกมาอย่างไม่ลดละ เรื่องทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงตำนานที่แต่งแต้มสีสันให้ปราสาทเก่าแก่ แต่สำหรับผู้ที่เคยได้ยินเสียงขูดขีดจากใต้พื้นหินของโบสถ์น้อยนั้นด้วยหูของตัวเองแล้ว คำถามอาจไม่ใช่ว่า มันมีจริงหรือไม่ แต่เป็นว่า มันจะหาทางออกมาได้เมื่อไหร่